สวัสดีค่ะ
งานปีใหม่ปีนี้พวกพี่ขอให้น้องๆช่วยอวยพรให้นักเรียนโรงเรียนร่มไม้ทุกคนด้วยนะคะ
ก็ขอให้นักเรียนโรงเรียนร่มไม้นะคะมีความสุขนะคะสุขภาพแข็งแรงก็ อยู่กับ ขอให้โรงเรียนร่มไม้อยู่กับพวกเราไปนานๆแล้วก็จนกว่าจะเรียนจบทุกคนทุกรุ่นทุกปีทุกวัยต้องมาเรียนโรงเรียนร่มไม้ค่ะสุดยอดมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
ไอ้นี่ก็ถ่ายหมาเลย
ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปต่อกันเลยนะคะ
เชิญค่ะ
ไปเราไปไหน
หน้าตึกอนุบาลค่ะ
ถามจากคุณครูด้วยค่ะ
เฮ้ยแป๊บนึงนะ
อันนี้นะคะเป็นคุณลินฝรั่งอร่อยเลยนะคะ เราจะมาเดินอันนี้นะคะเป็นบันไดไปตึกอนุบาลค่ะ
เราไปถามความคิดเห็น
อะไร
นี่ไง
มาหันมาไปถ่ายไว้ดู
ถามครูคนไหนอะ
ทีนี้นะคะเราจะมา
ถาม teacher ได้
ถามความคิดเห็นจากรุ่นพี่
ถาม teacher ไหม
รุ่นพี่
อันนี้เป็นสนามเด็กเล่นนะคะ
รุ่นพี่เขาต้องเตรียมตัวกันหน่อยค่ะ
หน้าม้าแตก
งั้นเราตามรุ่นพี่ไปกันเลยนะคะ
ไม่เป็นไรถ่ายม้าก่อน
ได้หรือยังคะถามคนนี้ก่อนก็ได้ค่ะคุณคิตตี้พี่ของคุณตากล้องค่ะ ถามอันนี้ลง YouTube นะถามศิษย์เก่าโรงเรียนร่มไม้หน่อยค่ะว่ารู้สึกยังไงว่ารู้สึกโรงเรียนร่มไม้ดียังไง
เออเดี๋ยวเจ๊กลับไปสมัครยูทูบให้เจ๊ด้วยนะ
เร็วๆค่ะ
ถามมันโน่นถามมันโน่นถาม
คุณคะคุณคะ
ได้ค่ะเมื่อกี้นะคะเป็นพี่ของคุณตากล้องค่ะ
งั้นเราควรต้องไปถามคุณ
teacher
ไปถาม teacher
ภาษาอังกฤษ
เมียวเมียวถามให้หน่อย teacher รู้สึกยังไง
อันนี้นะคะเป็นล่ามภาษา
ไปเอาเมียว
ไปถาม teacher คนอื่นได้ปะ
เออเอา teacher คนอื่น
เฮ้ยถามครูในห้องครูละการถามครูในห้องครูละการเฮ้ยไป
นี่เล่นถึงห้องธุรการเลย
พีทแป๊บนึงนะ
ห้องธุรการค่ะ
อยากได้ไปถามอ่ะรู้ตัวแล้วก่อนแตก
เข้าไปเลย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 ถามครูน้อยก็ได้เนี่ย ถามครูน้อย
คุณน้อย
คุณน้อยมันก็เคย
ครูไม่ยอม อยากถาม รู้สึกว่าคุณครูรู้สึกยังไงกับโรงเรียนร่มไม้คะ
ชอบค่ะ มีเพื่อนเยอะ มีเพื่อนมีเด็กๆน่ารัก
ขอบคุณค่ะ งั้นงานปีใหม่วันปีใหม่ปีนี้คุณครูช่วยอวยพรให้นักเรียนโรงเรียนร่มไม้ด้วยนะคะ
อะไรนะคะ
ช่วยอวยพรให้นักเรียนร่มไม้ทุกคนด้วยนะคะ
อืมอ๋อ ขอให้เด็กเรียนหนังสือเก่งๆนะคะ เป็นเด็กดีของโรงเรียนร่มไม้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเรากลับไปตึกประถมกันดีกว่านะคะ
ที่พูดมาอาจจะ
เออ
ผู้ปกครองสวัสดีค่ะผู้ปกครองค่ะมองกล้องหน่อยค่ะชื่ออันนี้เป็นครูใหญ่ของโรงเรียนเรานะคะ ช่วยอวยพรวันปีใหม่ให้นักเรียนโรงเรียนร่มไม้ทุกคนด้วยค่ะ
โอเค เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นะครับ ขอให้นักเรียนทุกคนมีความสุข มีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็เรียนเก่งๆทุกๆคนเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ไปกันเถอะค่ะ และครูคนสุดท้าย
เดี๋ยวเราจะมาถามน้องลินกันดีกว่า
และเด็กและที่นี้
ถามคุณน้องลินฝรั่งอร่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยจบ
เดี๋ยว
นี่นะชื่อว่าเจมส์ค่ะ
รายการจบรายการด้วยจบจบจบ
งั้น
ตอนนี้เราต้องหมดเวลาของเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
จบรายการแล้วนะคะสวัสดีค่ะ